เอาลงโตค่ะว่ะ
ไปลง
หาปลาหาปลา
เพื่อนเดียวเองเดียว
เอาลงเอาลง ไปหาป่าในนั้น นั่นเอ้ยใส่เกิบ
เอาสบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ มาหาอยู่หากินคือเก่าอาจสิบ่ได้ไปไกลดอกหากินบ้านกินเมือง ที่ว่า เป็นน้องปูน้องปลาที่ว่าเฮาจกสระจกบ่อไว้แต่ว่าปลาตัวนี้สิเป็นปลาธรรมชาติเลย เพราะว่าเฮา จงอันทางให้ปลาเข้ามามันติดกับน้องใหญ่ น้องที่ว่าเป็นน้องเต่า ปลาเข้ามาแล้วก็ฮอด ยามฤดูมัน ฤดูน้ำแห้งก็พากัน เอาแหเอามองหรือว่าเป็นกระลุงบ่แม่นหยังนั้นมาหาจับเอาปัวปลาเบิ่ง อุปกรณ์จับปลานี่ ตัวนี้เพิ่นสิฮ้องกระลุงแล้วเนาะ ผู้เชี่ยวชาญต้องต้องเป็นผู้หญิงตัวนี้นี่ แต่ส่วนผู้ชายนี่สิเป็นอันแห
มาพี่ก่อน
เกียมไว้
พี่แพทเอามันออกมา
วันนี้ก็ วันนี้ก็แม่พรก็มาร่วมงานนำได้มื้อนี้
บายดีพี่น้องมาเริ่มมากินปลาเนาะจักไหลบ่ไหลเลย
จากไหนบ่ได้ยัง
ลังสีเกียมลง
ยังบ่ทันได้ลงเนาะ
ยังบ่ทันได้ลงลังสีเกียมเกียมเครื่องเกียมของ
อืมโอ้
ไปเบิ่ง
กินได้ปะนี่ บ่เห็นแม่พรกินนี่กินได้บ่ห้องบางอย่างนี่
ชมธรรมศาสตร์อันนี้เดี๋ยวมักฮูลี
หมูดิ้งบ่
ฮูลี
อ่า ลอง
อีเลอมันมีน้ำมันจังมีอีเลอมันปูมันบ่มีมักอันนี้
มาเลยนะ
กินง่ายกินดี
เพิ่นว่าว่ามันสิเป็นรสชาติส้มๆเลยเขาห้องมะฮูดิ้ง
ชมฮูลี
ลองเบิ่ง
รวบแล้วเอาอีกตัวมาได้
แตงเจียวมาได้เรื่องเลยเนาะ มันสมเล็กน้อยเนี่ย เอา ไปลองเบิ่งลองเบิ่ง มาลองดูคืออยู่วะ เห็นว่ามันลอย เห็น แต่บ่ทันมันวะ แหมันเบาหดวะ
เบิดหน้าที่เขาแล้วเขาไปลอยทางคุณลงของเขาบ่ไป ไป อยู่สายตัวแตน
คืออยู่บ่
ไอ้แต่โตยังบ่รอดแล้วยังว่ามีกระดูก
มาตึกแกเนี่ยติเนี่ยแกพี่น่ะใกล้ๆกับปลาเนี่ย จะได้อะไรเฮาออมมาปลานี่วะ เนาะ ปะโถ
แน่หล่นนวล
ไหนจะแหน่เว้ย บ้านละงมคืออยู่เนาะ
เรียกไปตลาด
บ่หมานน่ะสิวะ ไปสู้ไปน้ำกู โอ้ยแล้ว
ลองมันรู้สึกว่าคนร้ายกว่าปลาแล้วเดี๋ยวนี้
พอห้าพอห้าเออคนเลยหุ่นมันไม่แก้หุ่นล่ะ
แค่นี้นะ มีไม้ดิ
เอาได้กินน้ำ
เจอวะ
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
กำลังกำลังกำลัง
ปลายัง
ปลานิน
ปลานิน
นั่น
ปลาโต
เลยปิงแล้วเลยปิงแล้ว
ในตัวหนึงแล้ว แมนแมนแมน
ต้อง
พอวันสองหลังของกันก็
ต้องลอกก่อน
ไปไง
<laughs> แวะไม่แวะไม่
ของแท้
นอกป่า
ปลาโต มากกับซ้ำนี่วะ
เออ
สมรูปซ้ำมาเลย
อย่าวางอย่าวางเล็กน้อยนะ
โตแหลกแหกมันเลยเอาถือว่าใหญ่เติบอยู่เอาจริงปลาธรรมศาสตร์ไอ้ตัวนี้นะบ่แม่นปลาเขาเลี้ยงเลย มันเข้ามาเองมาน้องใหญ่เอา เอาไปเมียนเด้อเอาไปให้น่ะเอาไปให้แม่พรเด้อ นั่นมันเสยนี่
ไปปลาขาวหน่อย
ปลาขาว
ลงน้ำสักบาท
ไอ้ตัวหนึ่ง
ไล่ไล่ไล่ได้ไปเห็นตีน้ำเหนื่อยแล้ว
นี่เพิ่น สวัสดีเลย โอ้
ของแท้ เล็กน้อยเลยกันเนาะอ้าวดิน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 ไอ้น้ำมันคุ้นในปลามันไม่มีทางไป เอา ไป ถึกใจเล็กน้อยแหละบังคักละ แม่ฟอนยืนถึกเยอะคือผลลงมาแม่
เอาแตะปลาถ้าเอาปลาลงไป
บาง
นะไม่พวนเนาะ
บางเทื่อแม่ฟอนลงมาฟันหมานเลย
เออไม่พวนไปลงหรอกถ้าเอาปลา เออว่าสีลงเนาะ
ปลา
ของดีของดี
ของแท้ของแท้แนวแก้ม
อย่าทิมไม่ใช่กันนะ
โอ้ยหลุดมือสามบาทนี่โอ้ย แล้วว่า โอ้ย ขึ้นมาพี่ละ ไปใช่ละ จับบ่ทันเว้ย
อ้าวเลยจิบเลยปีง
ฟรีละมันมาฟรีละ มันก็เล่นไว้เลยวะ
มุง
จับ
จับเป็นยามไม่ใช่นั่น
จับเอา
เขาก็มาอยู่น้ำเนาะ
อุ่น อุ่นมันมาเรื่อยไหมพี่ละ อุ่น
สับไปไกลมันเขากองสลามมันบ่ไหล
เจ้อุ่น เห็นแต่หัวมันแป๊บ
กองสลาม
ๆยามันถือว่าปล่อยมันไปซะคิดว่าจะจับ ปล่อยออกไปนอกคนปล่อยเล็กน้อยมันหลาย
ตอนไหนเดี๋ยวโจลัน
อู้กลุง กลุงใหญ่ก็คนเอา ไปอยู่บ่
ได้เยอะ
เอา ทางนี้ก็เอา
เป็นแน่กู
อุ้ยส่งประมาณให้เหรอ
ฮะ
บ่
เนี่ยส่งกู
ยัง
บ่ายไล่ไปเลย
เออ
เออ คำตั้งกล้องว่าเปิด เสียสลาบ่
เจ็ดบาทนี่นะ
เรียบร้อยป่ะ
จังว่าตับนุ่งๆนุ่งๆอยู่
เอามาไม่พ้น เออเอามาเอามา เอามาเป็นไง เฟิร์นข่าวกล้องเฟิร์น ว้า มางมแม่มึงกัน
งมมางมมา โอ้ยคือปลาลูกนี่
ปลาดุกตัวเยอะๆคือปีกายเสียเบียร์ก็จะ
เนาะ
ใช่เฟิร์น
ก็
เกือบละ
แหละมางมพี่นะ
เออยับออกไกล
โอ้ย คือว่าออกละ
ยี่ใส่ ดูเข้าไป
อ่าปะน้ำ
โอ้ยหลุดซ้ำบ่
เอาขึ้นมา
หลุดซ้ำ
ฮะ
แล้ววับหลุดเลย ยังวะ โอ้ของแท้ ของแท้เรานี่ โอ้ยเนาะ คือจับมันแต่ว่า
นี่
โอ้ นี่เอ้า โอ้หมานแล้ววะนี่ มาสิทึกทึกกระลุงเนาะ
มัม ไอ้สี่ห้าคลิปเลย
มาปลาสูด เดี๋ยวรุ่นมือไปวัดทำไม ปลาสูตรเอ้า <laughs> มามาขึ้นมาเซอเพื่อนไปจับเลย
นี่ปลาสูตรว่ามันจะประมาณน่ะมันปลาสูตรเลย
เนาะ
เออใต้มาเอาปลาสูตร
โอ้ยแบบประมาณก็หลายเติบเลยนี่
หลายๆอยู่ปอกิน
อันนี้จะเอาไปปิ้งข้าวอ่ะ
อืมจะเอาไปปิ้งแล้วมัน
เอาคือว่ายังซุมเฮาถือว่ายังบ่ทันยอมง่ายเบิ่งแม่ฟ้อนจะเอาไปปิ้งท่า
เอออันนี้จะเอาไปปิ้งแล้วก็ยังลงต่อเนาะยังบ่เห็นอันยังบ่เฮ็ดเศร้าเฮ็ดสัว
ถือว่าได้โลปลายเนาะ
เออ
โลปลายสองโลนี่
สมมติว่าน้องปะบางค่ะบ่ไรป่วยนี่
อืมเอาปิ้งท่าซั่นน่ะ
บะ
เอาฟานไปประมาณสามสิบนาทีหรือว่าสี่สิบนาทีนี่จะพากันพักผ่อนกินข้าวกินน้ำกัน <coughs> ซุมเฮาของตำรังก็ถือว่ายังได้อยู่ประมาณ สองสาม โตตืม พากันดูแซวๆเนาะ
แล้วก็อยากกินข้าวแล้วรอคำแล้ว
จักโมงล่ะ
อยากอะไรเบิ่งงง
ไปแล้ว ให้เพิ่นมาปิ่งก่อน
เออปิ้งก็ยังไม่ให้สุก
เป่าปลาคอมันปิ้งปลาคอ
ก็ปลาคอ <laughs> เฝ้าเปียวมัน
อืม
เฝ้าเปียววันเธอเต็งเธอเตียนนี่เนี่ย
อันซุ่มซุ่มเฮาอะไรมาอยู่ไส
ซุ่มไรไม่อยู่อันอยู่ถังนั่นบ่
อยู่ถังบ่
เอาจูฮันปากกะเลยละวะจูน้อย
นี่บ่ เออปลาขอนี่มีปลาขอตัวนึงเด้
เออตัวนี้แล้ว
ตัวนั้นบ่
เขาเลยป้ารถอุ่นอ่ะเออป้าน้ำเขา
น้ำใส่เหรอ
เออชื่อเนาะ
เถียงตัวนี้จะเป็นเถียงเก่าตะกี้หันมาเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูอยู่พุ่นก็เลยมาอยู่ เดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่เนี่ยมันก็อาจสิหกในละนึง <laughs> อืม ประเภทอันเป็นรั้วเป็นฟืนนี่มาเก็บมาไว้กับพวกกินหมด ล้นได้มาอยู่ล่ะเบิ่ง ถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสลงมาอยู่อีกรอบนึง
เสร็จแล้ว
อยากกินก็กินตามทุกคนเลยอันนี้
เดียวเดี๋ยวบ่ได้ก้นละโต้
กินตาม
คนร้ายกว่าฟ้าเนาะ
คนร้ายก็ฟ้า
โตน้อย
นี่ก็
มันก็จินออยู่หรอก
มาแม่เอาเลย
จังได๋
บ่เป็นซะบ่มี
มาแม่นะนี่แบบสำคัญนะ
สมอยู่ว่ะ
มีดูกเลย
สมอยู่ว่ะนี่คือเห็นหน้าให้แท้
ชุดหยอดความสม
เอาบ่พ่อให้ลงไปเอาอีกเด้อ
เอายัง
บอกอีลูกไปเอาอี
หมูลิงเนี่ย
เอาอะไร
ส้มหมาเลย
อืม
ว่าค่อยส่งปานเลย
สมสมสมนัว
เจ้าคือว่ามังนาว
ตัวอีหมูว่าอันตัวอีหนูว่าตัวตอนอยุรถฮะว่าอย่างว่าว่าอัน
เจ้าจำปาต้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามากอันเครื่องเครื่องเอียงหันนี่
ซื้อก็ซื้อ
เบ้ามาอันนี้ว่า
เจ้าโมง
สองโมงปลาย
ก็ว่าก็จังว่าเอาหิง หัวยาเข้าหิง
จังว่าคือว่าจักเอ็ดไห้
เบิ่งสิหน้าแต่ละคนจะกินข้าว
นางทา
เออ
ส่งอยากให้
มึงไฟก็ส่งจะค่ายเนาะ
ที่บุกินอีกเหรอวันนี้
เสื้อนี่ก็ฮักอยู่ เก็บมาจุ่มซะ
ที่มาจุ่ม
เจอรถนะ เอาก็เลยดูอยากได้มาแทงเอา
อันนี้เด้อืมไปอยู่คนอื่นนะ
เอาไข่จะได้มาแทง
ย้ายไป
อันนี้เด้
ปลาขาว
อันนี้ก็ใหญ่เจ๊
เออน่าจะน้อยใช่เอาคน
ทางนะ
เอาเบอร์นี้ปลาวุ้นนะ
แพ้เนาะ
อย่าเหยียบได้หนูหมูเอ้ย
หัวตุ้งนานทาง
เด็กน้อยพูดจำเจียวหุ่นแล้วป้าตั้งอุ่นซะเถอะพุ่นยืนมานั่งซะอีเออเหยียบไปตั้งนี่คนค่ะ
เอาเอาไปทางนั้น
จำเจียวเป็นบ่นางหมู
เอาไปผัด
หมูจำเจียวเป็นบ่
ตั้งยังบ่แบบ
เอาว่านี่เริ่มลงมือ
สองโมงสามโมง
มามานั่งเข้าแม่พร
เออยังต้มปลา
เอาได้เวลากินข้าวกินน้ำละมาเด้อกินข้าวกินน้ำกัน
ปากได้แล้วนะนี่
มากินข้าวกินน้ำซะสองโมง
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะปะ
กินน่าจะปวนนะหมูเนาะ
น้
จังน้ำเอาจอกมาติล่ะจอกใส่
เอาไอ้เฟือน
เอาจอกไป
เอาเบื้องหวามาแม่เอาเบื้องหวามาพันไหมอันนี้เบอเรือบ่
ซะเอาตื้มเนื้อจ้ะ
เออ
แม่นอ
เบอเรือก็เป็นกินเบื้องหวาก็เป็นกิน เอาเบื้องหวาพัน
มานี่ให้ในน้ำหมูเด้อ
แค่นั้นเลยเอาไปเลยตะปาเนี่ย
เอาตีบ่เอาตีเขา
ำของคุณ ให้ดินบ่วงนะ
อยู่บวก
ไม่บ่วงนี่กี่อะไร
ไปแม่
นั่นจุ่มเกลือไว้ไว้หรอ
อืมมาเสือใส่หอย ม่วงกับอะไรบ้างเนาะ
แบบนี้
แป้งเกลืออะไรก็เริ่ม
มาจัด
มาไม่กินปลา
อันนี้ มาเรื่องสูง เรื่องก็เชื่อ
ลองมาใช้แนวละน้อยเนาะ ปันปลาเนี่ย
นึกว่าสุกินปลาดุกเลยสะ
เอ๊ะอยากมากิน
เอาช่วยไปอยากกินปลาลูก
วันนี้เราบอกมาตุก
เออ
ว่าแหละ
เปลี่ยนทันตู้สะ
อินู
ไอ้หนูละมาปลาดุก
ไหน อะไรก็กินเม็ดว่าเสียไร
มูบาตู้ปยากว่ายากไหม
นี่แผดเขาอะแผด ลูกยังว่าได้เฟือนน้อยนึงแล้วเนาะ
กันให้เป็นกันตากันนั่นน่ะ
เฮียนเห็ดไหม
มันเจ๋งมันอัน ตามันบุค่ะ